ทรงอธิษฐานความเพียรก่อนตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย เราได้รู้ถึงธรรมสองอย่างคือความไม่รู้จักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย และความเป็นผู้ไม่ถอยหลังในการตั้งความเพียร เราตั้งความเพียรคือความไม่ถอยหลังว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที เมื่อยังไม่ลุถึงประโยชน์อันบุคคลจะลุได้ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้ว จักหยุดความเพียรนั้นเสียเป็นไม่มีเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้บรรลุความตรัสรู้เพราะความไม่ประมาท ได้บรรลุโยคะเขมธรรมอันไม่มีอื่นยิ่งไปกว่าเพราะความประมาทแล้ว